ไปดูเรื่องของช็อปเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีสินค้าโอท็อปกันที่สารคามกันค่ะ จังหวัดมหาสารคามนะคะได้จัดกิจกรรมช้อปก่อนฟินก่อนของดีเมืองมหาสารคามจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์เด่นแล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมช้อปก่อนฟินก่อนของดีเมืองมหาสารคามค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้างสรรพสินค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามค่ะโดยมีนายศิวะโพธิตาปนะอุตสาหกรรมจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบการและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมค่ะกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบด้วยการจัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์เด่นจากทุกอำเภอค่ะแล้วก็การแสดงของศิลปินนักร้องรวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการตลาดที่หลากหลายค่ะ
สำหรับการจัดงานครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการและชุมชนท้องถิ่นค่ะนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพและมีอัตลักษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปผลิตผลทางการเกษตรที่ปลอดภัย อาหารพื้นถิ่น เครื่องแต่งกายและงานหัตถกรรมที่สืบทอดภูมิปัญญาชาวมหาสารคาม งานนี้ค่ะจึงถือว่าเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาด เชื่อมโยงผู้ผลิตกับผู้บริโภคโดยตรง และยังเป็นการประชาสัมพันธ์ของดีเมืองมหาสารคาม ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และขยายผลไปสู่ระดับประเทศค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างช่องทางการตลาดค่ะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการและก็วิสาหกิจชุมชนตลอดจนเสริมสร้างภาพลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามค่ะในฐานะที่เป็นแหล่งผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างแท้จริงค่ะตามนโยบายของรัฐบาลในการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมให้เข้มแข็งโดยการเพิ่มองค์ความรู้ในด้านการปรับปรุงประสิทธิภาพของการกระบวนการผลิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะแล้วก็การพัฒนาบริหารจัดการภายในองค์กรปรับโครงสร้างกลไกการสนับสนุนและก็การขับเคลื่อนวิสาหกิจขนาดกลางค่ะ
อืมถือว่าของดีเมืองมหาสารคามมีเยอะมากเลยนะคะถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรก็ไปที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้งงานศิลปะหัตถกรรมนะคะ รวมถึงโอท็อปที่เป็นผลิตผลทางการเกษตรมากมายนะคะ อย่างเครื่องแต่งกายเนี่ย พวกผ้าต่างๆเนี่ยก็เป็นผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของมหาสารคามทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
จะมีลวดลายเฉพาะของทางจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ รวมแล้วที่เดียว เพราะฉะนั้นไปได้เลยที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ นี่ไปดูกันได้
วันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบแปดกันยายนไปกันได้ค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ